สวัสดีค่ะธนิดากิจดำรงนิกุลหรือคุณครูกิฟต์นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาพละศึกษาเกี่ยวกับการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน จะเดาะยังไงนั้นไปชมกันเลย
ขั้นตอนการฝึก การเล่นตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน 1. ยืนทรงตัว ย่อตัวลงเล็กน้อย ตามองลูกตะกร้อ ยกเท้าข้างที่จะเตะ ให้ข้างเท้าด้านในขนานกับพื้น เตะลูกเป็นแนวตรง แล้วเดาะ1ครั้งแล้วรับ 2. ยืนทรงตัว ย่อตัวลงเล็กน้อย ตามองลูกตะกร้อ ยกเท้าที่จะเตะให้ข้างเท้าด้านในขนานกับพื้น เตะลูกเป็นแนวตรง แล้วเดาะ2ครั้งแล้วรับ ยกตัวอย่าง การเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน ต่อเนื่องอย่างช้าๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน เด็กๆคนไหนเดาะได้10 ครั้ง สามารถส่งคลิปมาให้คุณครูดูได้เลยตามด้านล่างนี้ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ